สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ ราคาทองตามน้ำหนักของทองทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาททองครึ่งสลึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาททองหนึ่งสลึง หกพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาททองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาททองหนึ่งบาท สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะราคาเป็นบวกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขอบคุณทุกการติดตามและรับชมขอบคุณค่ะ